มีความชัดเจนในแง่ของ JKN Global Group นะครับหรือว่าหุ้น JKN ก็ตามกระแสข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้ ซึ่งกระแสข่าวนั้นระบุว่า JKN จะดำเนินการจำหน่ายลิขสิทธิ์นางงามจักรวาลนะครับก็คือ Miss Universe เนี่ยให้กับกลุ่มทุนจากประเทศเม็กซิโก
ครับ
นะฮะทั้งจำนวน อันนี้คือกระแสข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้
อ่าขายหมดเลย
อ่า
อ่าอ่าเดิมนะกระแสข่าว
แต่เมื่อวานเนี่ยเราก็ได้มีการขยายผลขยายความในประเด็นนี้ผ่านหน้าสื่อของข่าวหุ้นธุรกิจนะฮะ
ฮะ ครับ
ว่าการขายเนี่ยมีมูล
อ่ามีมูล
แต่คงจะไม่ใช่การขายทั้งจำนวน
อืม
ความหมายคือ JKN จะยังคงถือส่วนหนึ่งไว้
ครับ
โดยที่จะเปิดทางให้พันธมิตรรายใหม่
ครับ
นะฮะเข้ามาร่วมถือหุ้นด้วย
อือฮึ
ซึ่งตามการตรวจสอบข้อมูลของเราเนี่ย
ครับ
พบว่าตลอดช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา JKN Get in Talk
อือฮึ
ก็คือได้เริ่มต้นเจรจาพูดคุยกับพันธมิตรเนี่ยหลักๆอยู่สองราย
อ่า
มีรายหนึ่งแล้วก็อีกรายหนึ่งที่เป็นข่าว
ครับ
ในช่วงเช้าวันนี้
อ่าฮะ
รายที่เป็นข่าวในช่วงเช้าวันนี้ก็คือกลุ่มทุน
ครับ
เม็กซิกัน
อือฮึ
นะฮะเป็นกลุ่มธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับความบันเทิงขนาดใหญ่
อ่า
อย่าเพิ่งให้ผมลงในรายละเอียดว่ามันบันเทิงแบบไหน
นะครับ อ่าอ่า
เอาว่ามันเป็นกลุ่มธุรกิจด้าน entertainment ขนาดใหญ่
อ่า
นะ
ครับ
ของชาวเม็กซิกัน
ฮะ
ซึ่งก็ตามข่าวที่เราได้มาเนี่ยจากการตรวจสอบก็มองว่าเจ้านี้น่าจะมีภาษีดีที่สุด
ครับ อืม
เพราะเดี๋ยวทำไมทราบไหมฮะ
ครับ
ปีนี้เนี่ยการประกวดนางงามจักรวาล
อือฮึ
ก็จะจัดขึ้นที่ประเทศเม็กซิโก
อ๋อประจวบเหมาะพอดีเลย
อ่า
ครับ
นั่นจึงเป็นที่มานะฮะของหน้าข่าวที่เรานำเสนอกันไปเมื่อวาน
ครับ
ว่ามันเป็นสองมิติ
ฮะ
ของการเปิดทางให้พันธมิตรเข้ามาร่วมถือหุ้น
อือฮึ
หนึ่งคือมาช่วยประคับประคองสถานการณ์ของ JKN
ครับ
เฉพาะหน้า
อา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 
ก็แน่นอนฮะเรื่องของปัญหาหนี้สิน
ครับ
เรื่องของสภาพคล่องทางการเงิน
อืม
คือถ้าได้เงินมาส่วนหนึ่ง
ครับ
นะฮะมันก็จะมาช่วยประคับประคองสถานการณ์ให้มันยังคงเดินหน้าไปได้ในแบบของ JKN
อือฮึ
มิติที่สอง
ครับ
มันเป็นเรื่องของการดึงพันธมิตรเข้ามาเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่ม
อืมอืมอืม
เพราะกลุ่มทุนนี้อยู่ในธุรกิจด้าน entertainment ด้านบันเทิงโดยตรงอยู่ละ
อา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 
แล้วก็เป็นชาวเม็กซิกันด้วย
ครับ
ฮะฉะนั้นในแง่ของการเอาลิขสิทธิ์ Miss Universe เนี่ย
ครับ
ไปสร้างรายได้
อือฮึ
และ maximize profit
อืมอืมอืม
มันก็จะทำได้สะดวกคล่องตัว
อา
แล้วก็มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
อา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 
เรียกได้ว่าเป็นการเสริมสร้างศักยภาพ
อือฮึ
ให้กับลิขสิทธิ์ Miss Universe ที่ถืออยู่ในมือนั่นเอง
อืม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 เพราะมันสอดรับกับ partner ที่เขามีธุรกิจใกล้เคียงกันอยู่แล้วถูกป่ะฮะ
อืม อ่ะ
อืมนะครับ
เอารายละเอียดในเรื่องนี้สักหน่อยคุณสุภชัยฮะ เพราะว่าล่าสุดก็มีการแจ้งข้อมูล
ครับ
ผ่านตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเข้ามา
ครับ
กรณีการดำเนินการนะฮะ
อือฮึ
จำหน่ายหุ้นสามัญ
ครับ
ในสัดส่วน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะให้กับพันธมิตร
อือฮึ
รายใหม่ที่ว่าเป็นกลุ่มทุน เม็กซิกัน
ครับ
แล้วก็จากการตรวจสอบข้อมูลดูแล้วเนี่ย
อือฮึ
นะฮะก็เป็นกลุ่มทุนของนายราอูตามที่เป็นกระแสข่าว
อ่าอ่า
มาก่อนหน้านี้
อ่าใช่นะครับก็เอาเบื้องต้นก็คือว่ามีการขายสัดส่วนไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จำนวนเม็ดเงินลงเม็ดเงินในการขายในครั้งนี้นะครับก็ประมาณสัก สิบหก ล้านเหรียญสหรัฐก็ตกประมาณเงินไทย ห้าร้อยแปดสิบสอง ล้านบาทด้วยกัน ก็จะทำให้กลุ่ม เขาเรียกว่า Legacy Holding Group ยู เอส เอ นะครับหรือว่าตัว แอล เอชจี
แอล เอชจีอืม
อ่าซึ่งนะฮะที่นะฮะอันนี้คือกลุ่มของคุณราอูตรงนี้ฮะเข้ามาถือหุ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วก็ทาง JKN ภายใต้บริษัท JKN Global Content เนี่ยถืออีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับนะฮะ
ก็ระบุเกี่ยวกับการจำหน่ายไปซึ่งเงินลงทุนนะครับในบริษัทย่อยดังกล่าวก็มีวัตถุประสงค์ที่จะเสริม
ครับ
ศักยภาพแล้วก็เสริมสร้างความแข็งแกร่งนะครับให้กับ Miss Universe Organization รวมถึงความพร้อมด้านเงินทุนจากแหล่งเงินทุนที่ได้รับมาจากทาง
อือฮึ
แอล เอช จี นะครับ
อือฮึ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นพันธมิตรเชิงกลยุทธ์ระดับโลกที่สำคัญ
ครับ
ซึ่งก็จะสามารถนำประสบการณ์และก็ความเชี่ยวชาญเนี่ยมาร่วมกันขับเคลื่อนธุรกิจแล้วก็ต่อยอดแบรนด์ Miss Universe ไปสู่ผลิตภัณฑ์และการให้บริการในระดับพรีเมียม
อืม
ได้เป็นอย่างดี
ครับ
ก็ได้มีการลงนามนะครับใน การทำธุรกรรมการซื้อขายหุ้นตรงนี้เนี่ย ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ซึ่งก็ จะมีเสร็จสิ้นสมบูรณ์นะฮะได้ภายในช่วงเดือนกันยายนของปีนี้
ครับ อืมนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจครับในเรื่องของพวกเนื่องจากว่าถือหุ้นคนละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมฮะเขาก็มีการแบ่งเหมือนกันนะคุณวะฮะ
อืม
ในแง่ของการจัดในเกี่ยวข้องกับความรับความรับผิดชอบขององค์องค์กรนางงามจักรวาลที่ว่าเนี่ยนะฮะการจัด Miss Universe ตัวนี้นะครับก็ เอาง่ายๆคือ ตัวของกลุ่มทุนใหม่เนี่ยฮะจากเม็กซิโกเนี่ยก็จะดูแลรับผิดชอบในเขตพื้นที่ที่อเมริกาเหนืออเมริกาเหนือนะครับแล้วก็อเมริกาใต้อันนี้ในส่วนของพันธมิตรใหม่นะฮะก็จะถ้าจัดในโซนของอเมริกาเหนืออเมริกาใต้เนี่ยอันนี้เป็นส่วนของกลุ่มของ Legacy Holding Group นะฮะก็รับผิดชอบไปแต่ถ้าเป็นพื้นที่ที่รับผิดชอบในฝั่งของเอเชียและประเทศอื่นๆที่เหลือทั้งหมดเนี่ยตัวเนี้ย JKN เขาเป็นผู้รับผิดชอบก็คือเอาแบ่งกันแบ่งพื้นที่กันในแง่ของการบริหารจัดการเรื่องของ การจัดงานการจัด ประกวดนางงามจักรวาลนั่นเองนะครับนะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นความชัดเจนที่เพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับหลังจากที่แน่นอนครับก็เป็นกระแสข่าวก่อนหน้านี้นะครับแต่ก็ตามนะครับก็ต้องดูต่อเนื่องนะครับว่าได้ทุนมาครั้งนี้ก็คือว่า JKN ได้มา ห้าร้อยแปดสิบสอง ล้านบาทจะเอาไปทำอะไรบ้างนะฮะสำหรับในแง่ของตัวของ
อืม
JKN เนี่ยจะเพียงพอไหมสำหรับที่จะฟื้นฟูในแง่ของตัวของ JKN เนี่ยให้กลับมาได้อย่างไรบ้างนั่นเองนะครับ
ห้าร้อย แปดสิบสอง ล้านบาทนะ
ล้าน อ่าใช่ครับ
อ้าวก็ไม่น้อยไม่น้อย
ไม่น้อย
ไม่น้อยแต่ภาระที่ JKN มีอยู่ก็ยังคงหนักอึ้ง
อือหือ
ดูกันต่อไป
ครับ
คงต้องดูกันยาวๆสักหน่อย
อ่าฮะฮะ